G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และนัก Overclocker เลือกใช้ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว OverclockZone TV นะครับวันนี้อิงมากับการ์ดตัวหนึ่งนะครับที่ระดับค่อนข้าง mainstream แล้วก็ถือว่าน่าจะเล่นเกมได้ทุกเกมอยู่นะครับกับ R9 270X นะครับจะเป็นอย่างทางค่าย Sapphire นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวอิงพาไปดู ก็สั้นๆไม่ยาวมากนะครับมาเข้าตัวหน้ากล่องกันเลยนะครับตัวกล่องก็อย่างที่เห็นนะครับเป็น pattern สีม่วงนะครับสีม่วงนี้ก็แล้วแต่รุ่นไปนะครับอย่างบางรุ่นก็จะเป็นสีแดงบางรุ่นก็อาจจะเป็นสีอื่นนะครับอันนี้ตัวนี้ R9 270X นะฮะก็จะบอกสเปคข้างล่างด้วย RAM 2 GB GDDR5 นะครับ เทคโนโลยี Dual X ของเขานะครับแล้วก็อะไรต่างๆนะครับที่เป็น basic ของตัว R9 270X ทางด้านหลังกล่องนะฮะก็จะบอกเทคโนโลยีว่า Dual X เนี่ยทำอะไรนะครับจริงๆแล้ว Dual X ผมขออธิบายนิดนึงนะครับก็คือเทคโนโลยีพัดลมหรือว่า sink ของทางการ์ดของ Sapphire นั่นเองนะครับส่วนหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูของจริงดีกว่าเปิดกล่องมานะครับกล่องหน้าตาเป็นกระดาษรังธรรมดาธรรมดาเลยนะฮะหยิบตัวการ์ดออกไปก่อนมาดูอุปกรณ์ bundle กันนะครับ CD Sapphire นะครับอันนี้เป็น bundle นะครับ driver อะไรต่างๆ pattern นี้สีนี้ก็ใช้กันมานานแล้วนะครับกับ Sapphire อันนี้จะเป็น product registration นะครับหรือว่าการลงทะเบียน product และคู่มือรับประกันนะครับ ต่อมา quick installation guide หรือว่าคู่มือการติดตั้งนั่นเอง พอร์ตแปลง DVI to VGA นะครับ อันนี้ถุงเปล่าท่าทางจะมีคนหยิบของออกมาแล้วอันนี้คือ หัวแปลงนะครับจะเป็น Molex ไป 6 pin นะครับมีมาให้ทั้งหมด 2 เส้นนะครับก็คือที่เห็นอยู่ตรงนี้ ต่อมาอันนี้ bridge สำหรับ Crossfire นั่นเอง ตัวการ์ดนะครับของทาง Sapphire Sync Dual X ก็ pattern ประมาณนี้เลยนะครับก็เช่นเดียวกับรุ่นอื่นนะครับก็จะแตกต่างกันแค่ที่ขนาดเป็นหลักนะครับ Dual ก็คือนี่พัดลม 2 ตัวนะครับขนาดใหญ่เหมือนกัน ก็หมุนรอบๆการ์ดก็ไม่มีอะไรมากนะครับทางด้านหลัง นี่คือในส่วนของ Back I/O Panel จะมีอันนี้เป็น Display Port นะครับ1อัน HDMI 1 อัน DVI 2 อันนะครับตรงนี้ ต่อมาเดี๋ยวผมแกะ sink มาแล้วเรามาดูตัว PCB กันก่อนนะครับ ตัว PCB ของ R9 270X ก็จะไม่ใช่ PCB ขนาดยาวนะครับ PCB ขนาดค่อนข้างสั้นนะครับ เลยตัว PCI slot มานิดหนึ่งนะฮะ เริ่มที่ตัว GPU จะเป็น R9 270X อยู่บริเวณตรงกลางตรงนี้ ล้อมรอบด้วยเม็ดแรมจากทาง SK Hynix ขนาด2 GB นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 8 ตัว โดยที่ 4 ตัวอยู่ข้างนอก อันนี้จะเป่าโดยพัดลมของตัว Heatsink นะครับ ส่วนอันนี้อาจจะพัดลมเป่าไม่โดน เพราะฉะนั้นก็ต้องมีซิงค์อลูมิเนียมปิดมาให้ด้วยนะฮะ ในส่วนของภาคจ่ายไฟก็อยู่บริเวณนี้ หมุนมาทางด้านหน้านะครับ จะเห็นว่า นี่เลยเป็น power input แบบ 6 pin 2 พอร์ตนะครับ ส่วนทางด้านข้างก็จะมีที่เสียบ bridge Crossfire ในส่วนของ sink นั้นทาง Sapphire นะครับ Dual X จะเป็นแบบ 2 พัดลมขนาดใหญ่นะครับ มีโลโก้ Sapphire อยู่บริเวณนี้ จริงๆ แล้วที่เห็นตรงนี้จะเป็นฝาครอบวัสดุพลาสติกนะฮะ มาดูไส้ในกัน ไส้ในอยู่ข้างล่าง ใต้ฝาครอบพลาสติกนั้นก็ติดกับน็อต 4 ตัวอยู่บริเวณรอบๆนะครับ วัสดุตรงนี้ที่ cold plate ที่สัมผัสกับตัวกระดอง GPU นั้นจะเป็นทองแดงนะครับ ถ่ายทอดความร้อนลงมาสู่ heat pipe ขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ทั้งหมด 4 ตัว โดยวัสดุของ heat pipe จะเป็นทองแดงนะฮะ ในส่วนตรงนี้ ก็แผ่น cold plate นี้ก็จะสัมผัสกับในส่วนของเม็ดแรมเช่นเดียวกันนะครับ โดยใช้ อันนี้นะครับคล้ายๆกระดาษ2หน้าซิลิโคนนะครับ แปะไว้ เพราะฉะนั้นแกะออกแล้วใส่ใหม่ได้นะฮะ ประกอบ test bed เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเรามาดูรายละเอียดตัวการ์ดกันนะครับ ก่อนอื่นต้องแนะนำสเปคก่อนนะครับ ชุดเดิมเพื่อให้มาตรฐานใกล้เคียงกับของเดิมนะครับ คือ 4790K overclock ไปที่ 4.2 GHz นะครับ บอร์ด ASRock Z97 Killer Fatality มาดูที่ GPU Z นะครับ การ์ด AMD Radeon R9 200 Series สถาปัตยกรรม Pittcon นะครับ 28 นาโนเมตร จากทาง Sapphire RAM GDDR5 จากทาง Hynix ขนาด2 GB นะครับ GPU clock 1070 MHz Memory clock ที่ 1,400 MHz นะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมให้ดู 3D Mark 3D Mark ที่เราจะใช้นะครับจะเป็น 3D Mark Fire Strike Extreme นะครับ เพราะว่าการ์ดตัวนี้เป็นระดับ Mainstream นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ test ที่ 1080p Extreme นะครับ กด ผล test 3D Mark Fire Strike Extreme ออกมาแล้วนะครับ อยู่ที่ 2,629 คะแนน โดยมี Graphic Score ที่ 2,707 นะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมพาไปดูการเล่นเกมนะครับ GTA 5 frame rate เริ่มมาที่ 40 กว่าๆนะครับ โดย setting ของเรา เราก็จะ very high ทั้งหมดนะครับ ถ้าได้ แล้วก็อันไหนถ้ามี Ultra ผมก็จะปรับ Ultra นะครับ โดยที่ MSAA ผมเปิดที่ X2 Resolution 1080 นะครับ ตรงนี้ เฟรมถือว่าค่อนข้างลื่นนะครับ กับ MSAA X2 อยู่ที่ 37 กว่าๆนะฮะ ต่อมานะครับ จะเห็นว่าเฟรมเริ่มมาที่ 30 ปลายๆถึง 40 นะครับ กับฉากฝนตก เดี๋ยว transition กลางวันกลางคืนนะครับดูว่าไฟแสงสีจะทำให้เฟรมตกไปขนาดไหนนะครับก็ตกไปประมาณ อย่างที่เห็นนะครับ 5-6 เฟรมในส่วนของการ render น้ำนั้นอย่างที่เห็นตรงนี้มันจะ มีการกินบริโภคพลังงานและบริโภคประสิทธิภาพของการ์ดจอเยอะที่สุดนะครับโดยที่เฟรมตกไปอยู่ที่ 30 ต้นๆนะครับตรงนี้เพราะว่า particle น้ำนั้นการ render ค่อนข้างจะใช้ทรัพยากรเครื่องมากพอสมควร ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูฉากพวกการจราจรในเมืองนะครับตรงนี้จะมีช่วงหนึ่งที่เฟรม peak สูงที่สุดนะครับเรามาดูว่าสูงที่สุดคือเท่าไหร่ ไปที่ 61 นะครับเมื่อกี้แว็บหนึ่ง แล้วก็ลงมาที่เฟรมเฉลี่ยเหมือนเดิมนะครับคือ 40 กลางๆนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูฉากระเบิดกันนะครับดูว่าเฟรมจะตกไปที่เท่าไหร่ ลงไปเหลือที่ 34 นะครับอย่างที่เมื่อกี้เห็นกันโอเคก็ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างลื่นนะครับกับการ์ด Mainstream และ MSI X2 1080 ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นการ test อุณหภูมิก็คืออย่างที่เห็นนะฮะตอนนี้เป็น idle อยู่ที่ 32 องศาเซลเซียสโดยที่ห้องเราเปิดแอร์อยู่ที่ 25 องศาเวลาประมาณบ่าย 3 แก่ๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ข้างนอกค่อนข้างร้อนส่วนตรงนี้รอบพัดลมนะครับ idle อยู่ที่ประมาณ 1,100 รอบไม่เกินนะครับต่อมาเดี๋ยวผมจะ test full load ให้ดู ก็โดดขึ้นมาที่ทันทีนะครับที่ 50 เดี๋ยวต่อมาผมจะทิ้งไว้สัก 15 นาทีแล้วกันนะครับมาดูกันว่า Sink Dual X ตัวนี้จะสามารถคุมอุณหภูมิได้ดีแค่ไหน หลังจาก 15 นาทีที่ผมทิ้ง Full Load ไว้นะครับอุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ 71 องศาเซลเซียส โดยที่รอบการทำงานของพัดลมอยู่ที่ 2,390 กว่าๆนะครับในเรื่องของเสียงนั้นก็ ถือว่าพอมีนะครับแต่ว่าไม่ดังมาก ตัวเลขที่เห็นตรงนี้นะครับจะเป็นตัวเลขของการบริโภคพลังงานในส่วนของ Idle โดยที่ GPU CPU จะ Idle ทั้งคู่นะครับไม่มี task อะไรให้ทำงานนะครับต่อมาเดี๋ยวผมจะกด Full Load ให้ดูว่า ตัวเลขหน่วยเป็นวัตต์จะขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ โดยกด GPU Burn In Test โดดขึ้นไปทันทีที่ 232 วัตต์นะครับอันนี้ก็ ถือว่า ค่อนข้างประหยัดพลังงานนะครับกับ R9 270X ตัวนี้จากทาง Sapphire ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับการรีวิวของการ์ด SAPPHIRE R9 270X ที่ใช้ sink อันนี้นะครับ Dual X ก็คืออย่างที่เห็นผล test ของมันก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับกับการ์ดระดับ mainstream แล้วก็ราคาที่จับต้องได้ผล test ที่การเล่นเกม 1080p MSI X2 นะครับถือว่าค่อนข้างลื่นนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณทางบริษัท AMD ประเทศไทยด้วยนะครับที่จะส่งการ์ดตัวนี้มาให้ทดสอบยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone TV ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ใน episode หน้าสวัสดีครับ